ผม ชาวไทยกับชาวต่างประเทศที่มาที่นี่ จุดหมายปลายทางก็คือคงต้องการมาพบท่านเจ้าคุณอาจารย์และมารับฟังธรรมะแต่ลงไปลึกๆจริงๆแล้วปัญหาของคนไทยก็ดีและคนต่างประเทศก็ดีนั้นเป็นปัญหาเดียวกันหรือไม่ประการใดครับผมถึงได้บ่ายโฉมหน้ากันมาที่นี่
โอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติอาตมาก็บอกเขาเหมือนกันว่า ธรรมะนี่ มันไม่ได้สำหรับคนไทยหรือสำหรับฝรั่งแขกจีนอะไรที่ไหน ธรรมะนี่สำหรับมนุษย์ทุกคน ถ้ามันยังมีเลือดแดงๆมันหัวเราะมันยังร้องไห้เป็นอยู่แล้วก็ทุกคนแหละต้องการธรรมะ หรือธรรมะเหมาะสำหรับทุกคน มันไม่มีปัญหาเรื่อง เป็นชาตินั้นภาษานี้ถือศาสนานั้นศาสนานี้ ถ้ามันเป็นมนุษย์แล้วมันก็ต้องการธรรมะ เราจึงพูดในฐานะพูดกับเพื่อนมนุษย์ดับทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ไม่มีปัญหาอะไร เราทำความเข้าใจกับคนเหล่านั้น เสียด้วย